และเจอกันแป๊บหนึ่ง
เพลงอะไรเงี้ย
หาก่อน เพลงอะไรนะใจกูแป๊บหนึ่งนะ
โตเกียวดิฟ มามา
เพลง
มา speed ละมา มาเร็วเดินมาเดินมา
พูดอะไรไร้สาระอยู่ก่อน ทั้งไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ก่อน
ว่าคิดว่าคนธรรมดาอะไรนะอ่านไม่ทัน
ก็
mimic
ถามจริงนะมันกวนตีนหรือเปล่าเนี่ย
มันกวนบาทา สิริไม่อ่านพี่อ่านอยู่ครับพี่อ่านอยู่
อิสมิลลาบิลลา เฮ้ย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 
ผีกินนมยีราฟมาค่ะ
โอ้โหไอ้ฆาตกรเอ้
เดาเอา 555
ย
ฆาตกรเอ้ย
มันเดินเฮ้ยเฮ้ย
จิ้นจิ้น
<laughs>
มันไม่ควรจะมาจับฉันสิกินนะทุกคน
จีน โอ้ยครับ มันไร้ค่า
ได้ยินทำไม
โอ้ยโอ้ย
อ่าเสียงแบบโดนกินแบบนี้
กลัวที่ไหนล่ะ
ฮะ
กลัวที่ไหนล่ะเดินเลยเดินเลย
เริ่มเริ่มกลัวทุกวันนี้ละ จู่ก็เริ่มกลัวละ
โอ้ยโอ้ย
ทำไมมันสูงจัง มันกินนมกี่กล่อง
นั่นสิ มัน ไร้ค่า
Face my story
มันเดินไปเดินมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าเหยียบดิอย่าเหยียบดิอย่าเหยียบดิ
อิสมิลลา โอ้โหเหยียบยับเลยเมื่อกี้ เจ้าอะเหยียบยับเลยกูเห็นด้วย
เออขอโทษครับขอโทษครับ
เล่นด้วยได้ป่าววตาหน้าหน้า
เล่นด้วยได้เปล่า ไม่มีตาหน้าอ่ะเอา อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว
ฉันยังรอตรงนี้อีกนานไหม คือฉันก็มีธุระเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด
กี่โมงอะ
ห้า
Don't touch me Don't touch me รู้จักคำว่ารู้แต่เป็นไปไม่ได้
หนูไม่อ่าน อุ้ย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 อีกแล้วเหรอ
ง่าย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 
อีกแล้วเหรอ ไงครับไงเออ
กลัวอะไรกับไอ้แค่ ฆาตกรโรคจิต
เดินไปเดินไป ไม่ต้องพูดเดินไป
ย่องไปสิ ไอ้กร ไอ้ฆาตกร ไอ้ ฆาตกร
เข้ารถแหละไม่รู้แล้ว
เอากูเหยียบด้วยเอาเข้าไป
โกโก
มาวิ่งมาวิ่งมา โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไอคนฆาตกร อุ้ยอุ้ย
เด็ก
อุ้ย ให้เดินวะ เอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยตรงนั้นหลบไปได้นะ
อืม คือ
ตายตายจริงครับตาย
รู้จักคำว่าไอ้นี่ไหม
เดี๋ยวพี่อ่านให้ ไม่ติดพี่อ่านเอง อุ้ย ขอโทษ
<laughs>
ขอโทษครับ
ว่ามันอาจจะมีทางที่ทำให้ฉันเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายใจ